สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับรายการเคบีทีีกันแล้วนะครับวันนี้ก็จะมาอยู่ในเกม Dex Dexter นะครับก็เป็นเกมเป็นซีรีส์ใหม่ของช่องเราอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวเราเฮ้ยนี่ไงจะก็รอกตัวนี้นะครับอยากเป็นฮีโร่หรือเปล่าต้องต้องรอต้องมันลองดูกันนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มนิวเกมกันเลยนะครับโอเคกดเริ่มเลยนะครับ Okay. ข้อมูลใหม่ผมทำการเซฟข้อมูลก่อนตำนานของฮีโร่นี่นะครับฮีโร่ เป็นตำนานและก็เขาก็เป็นตำนานมาแล้วฮีโลกคนนี้เป็นฮีโร่ของ <and forgotten. S 2> เมืองเ네นเวอร์คือเขาคือเด็กสเตอร์ เฮ้ยม <uh> ีเด็กเตอร์อย <uh> <uh ู่ข้างๆนะครับเห็นไหมครับรูปและนี่คือเรื่องราวของเขาเด็กเตอร์นี่นะครับ บ้านของเด็กสเตอร์หรือเปล่าไม่ใช่นี่ไม่ใช่บ้านของนีสเตอร์พคุณไปอย่าคุณไปคุณอย่าคุณไปฉันจะไม่มาร้านนี้อีกแล้วโอเคไหมเฮ้ยเสียงอะไรนะ่ะลุงคนนี้ก็เห็นอุกกาบาตตกนะครับเฮ้ยอะไรอะไปดูก่อนดิเกิดอะไรขึ้น ไ worry, you you know จ้องหนีมันก่อนลุงคนนี้ก็มาเห็นนะดิกเตอร์ก็หนีพวกหุ่นยนตนะ์ครับหนีพวกทหารหุ่นยนต์มันไปไหนแล้ว <are> ใคร <Chris S 1> ใครคนไหนก้อย <laughs> ก็ลอกคนนั้นไงนะตัวนี้ก็เห็นนะสองปีถัดมารู้ไหมฉัน <55 S 1> เคยห้าสิบคนเลยนะฉันจัดการหมดเลยฉันคนเดียวต,ต่อยอย่างนี้เตะอย่าง,ง <c oughs> <c oughs> นี้โอ้โหมันโมยันคนพวกนี้ก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับ ไปไหนล่ะโอ้เรื่องฉันไม่มีใครอยากฟังใล้ลองพูดเรื่องนั้นให้ใ่าฟังอีกทีหนึ่งสิมีเหมือนฉันจะแกทำได้อย่างนั้นจริงๆเหรอส้กใช่สิฉันทำได้อย่างนี้แหละย่นี้แค่รู้จัก ฉันมีเทคโนโลยีนี่คือนามบัตรของฉันเอารับไปถ้าอยากร่วมงานกับฉันก็ฉันเห็นคุณค่าในตัวนายนะคุณค่าในตัวฉันเหรอ <'s> right. ใช่คุณค่าในตัวนาย yeah, นายจะเป็นฮีโร่ดังฉันร่วมงานกับฉันไหมล่ะโอเคก็ได้แกหลอกฉันจะหลอกนายทำไมฉันก็ เริ่มงานพรุ่งนี้เลยแล้วกัน <Welcome aboard. S 1> ยินดีต้อนรับนะยินดีต้อนรับเด็กน้อยเด <c oughs> ็กสเตอร์ก็ได้งานเฉยเลยนะครับเฮ้ยได้บังคับเด็กสเตอร์แล้วเฮ้ยอ๋อให้ไปตรงจุดสีเหลืองนี่นะครับหาคุณลุงโอ้ เนี่ครับก็มันก็เป็นเนื้อเรื่องนะครับไม่มีเป็นไรเขจริงดิอะไเป็นคนแรกเลยนะที่จะได้เทสอะไรอย่างนี้อยากได้ปืนไม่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  สิ่งแรกที่นายจะได้มันคือคือสิ่งนี้ที่ชัดไฟฟ้าลเลยเตยยิ้มเลยหนีรับไปสายเล่นด้วยครับไปลองกันเลยตีได้ด้วยตีคุณลุงไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราเดินไปเลยนะครับชื๊บเอา้าต้องคุยกับคุณลุงก่อนนะ้เนี่ยโห้ยคุณลุงก่อนไปที่โรงแรมโอเคไปที่โรงแรม I almost forgot to tell you about the communication device. I'll use this to keep in touch with you while you're away from the shop. If there's one thing I've learned, you can never have too many of these precursor orbs. A health pack! Ooh, bet you never guessed that one! เง้ยงนี้เก็บได้แล้วโอเข้าในโรงแรมเลย Your job นี่หมุนนะโอเคมันสอนขึ้นอ๋อโอเคโอเคเข้าใจละเป็นการสอนเล่นนะครับท่านผู้ชม นนโลกที่มีแต่หุ่นยนต์รู้ไหมฉันไม่ชอบอะไรอย่างหนึง่งไม่ชอบหุ่นยนต์เลยแต่ฉันก็อยู่นี่มาตั้งนานแล้วละ่ะไปหา หาของมาให้ขั้นสิไอะไรประมาณนี้นะอของนะน,นี่เจอละ Now bring me back a nice stack of those gold bug gems, and I'll tell Osmo you've managed better than that last fellow he sent. Thank you. ฉันคุยกับเขาให้ไปได้เลยเอ้าวก็ไปทางนี้ทางนี้ก็ไม่ใช่ไปทางไหนไวนะเนี่ยอ้อทางนี้ไปทางนี้นะ ลิฟต์นะอุ้ยมันต้องตีพวกนี้นะพวกเห็บหมัดแน่ระวังต้นไม้นั่นด้วยอุ๊ยบอ,อกว่าระวังต้องย่องไปนะครับ ấy ui cấp tóc. tại khăn la mình khảy ui lưm lên chứ nè tông khói khói lắm ngong ngong bay ui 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 ตัวเน็กเตอร์มันปีนได้ครับตัวนี้อืออืมอือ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 แงต่อสู้กับมันแรงนะครับ อา้าวลงน้ำไม่ได้เนะี่ยผมก็เรียกว่าลงได้เ,เด็กวเลวยละจะขู่จะขู่ทำไมทำไมาชี้ไม่หยุดขบับยากอยู่นะอืมอมนี่แหละน,นี่แหละโดนไปหน่อยโดนไปหน่อย สุกมาแล้วอืมอืมเน,นี่ยเนี่ยเฮ้ยองตกน้ำเฉยเลยต้องกระโดดตัวทางนี้หรือเปล่าผมดูกันนะครับเปิดขึ้นเหรอไม่ใช่เดินทางนั้นแล้วถูกแล้วโอเค

อ okay. ี้ใช่ไหมต้องวา,างพืชนะครับคานไหมคา,านไหมอุ้ยเห็นเห็นอืมตีเลยอุ้ยโอ้โ ตีตีโหเห็ดมัดวงังทำไมมันไม่เกาะ ไปทางนูนะครับเอาเดินทีลื่นนะเนี่เอ้ยอย่าลื่น โอ้โหกล้องแบบโอ้โห,โโห,โโหโค่อยๆเดินดีมันลื่นด้วยนะครับเนี่ยอุโโอ้ย วังโอ้ยมาสู้กับมาไหนตัวนี้ี่กขอนท่อนี่นะอู้สเตเลยเด้อดูกันต่อนะครับ อันนี้คิดมาแล้วอืมอืมอืมเนี่ยอ๊ยยอืมอืมเนนี่ก็ไม่ได้นะอันนี้มองต้องก้ม เลไมีม่มอืมเด้งได้ได้นะ มุดเข้าตรงท่อนะครับช่องแอร์ก็มาตรงนี้โอห้องนี้เลยเนี่อุ๊ดเนี่ยนี่ยมตัวนอนขึ้นบนฐานไหมอย่างนี้ได้ด้วย นี่คืออะไรอ่ะเห็ดบัตเยอะเลยนะนี๋

còn subscribe mình à, ไปแลไปแล้อืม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 นี่ยลางขังมันเลยเนี่ยเยอะจังวะนอ้โหโดนกัดเลย ทางไหนเนี่ยทาง,งนี้นี่ใช่นะแล้วขึ้นวันนี้โ,โ,หโหมุมกล้องงงม,ม,มาก มาละต้องโหลดไปไหนเนะี่ยโอ้ยยังยงยยยยยยยไหนวยยนยยย เดินทางนี้นะครับที่เข้าตรงนี้เ,นนเลยจนต่อเลยเฮ้ยทางนี้ไปไม่ได้มาทางนี้ Looks like for o express exit the the e t t x r a โอเคครับทุที่ผมตัดไปเมื่อกี้ก็ผมลงไปกินข้าวนะครับก็มาเล่นกันต่อเลยนะครับต่อจาก ความตอน้แน้อนะฉันต้องลงท่อน,นี้ิงจริงใช่ไหมเนี่ยไปลุยเลยนะครับชิบชิบต้องหลบอุปรรคแลเลยนะ่งั้นเออุ้ยงโดนไปแล้วโอ้ยโหอืม มื่อกี้เก็บเลือดไม่ดันด้วยขี้เก็บเลือดได้แล้วเอ๊บอื้อหอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะโอเอถึงแล้วนะครับโอ้โหย ไปไนในนี้ต่อเลยทางนี้แล้วก็ขึ้นมีกนะครับไม่มีจุดเซฟไม่มีอะไรเลยอันนี้เราคือนี่คือเราออกจากอันนี้เรา าตรงนี้ก่อนเออคนนี้ก่อนมิชชั่นคอมพลี t โอเค โอเคครับก็วันนี้ก็ผมก็ขอจบพาร์ทไ้เพียงเท่านี้นะครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกมดิกสเตอร์ก็ผมก็เป็นซีรีส์ใหม่ของช่องเรานะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจองิลิปหน้าบายจ้าบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวผมมาเล่นให้ดูต่อนะครับไปนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ